สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นนะครับในปี สองพันสามสิบ สั้นๆก็คือว่าต่อไปเราจะใช้เงินเนี่ยดิจิทัลเนี่ยผ่านระบบบล็อกเชนทั้งหมดผ่าน stable coin ทั้งของอเมริกาและของจีนนะเพราะนั้นแหละมันก็จะกลายเป็น ทองของโลกใหม่ อันนี้ก็เป็นไปตามเทคโนโลยีคาดการณ์ตามเทคโนโลยีตามกฎหมาย ที่ตราแล้วทั้งอเมริกาและจีนและบิตนะครับ มันคือโลกดิจิทัลนี่แหละแต่มัน บริหารโดย เอ ไอ มีคนถามว่า Bitcoin ติดอยู่แสนทำไมเออคุณก็เคลียร์เพราะอาจารย์คาดว่ารอบนี้น่าจะขึ้นถึงแสนนะในในออเดอร์สุดท้าย
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ซึ่งถ้าจะฟังเรื่องนี้ต้องไปฟังยาวๆว่า Bitcoin อ่ะทำไมรอบนี้มันจะทำผลตอบแทนให้คนถือเนี่ย มากกว่าที่ถือทองคำ
ขอสั้นๆได้ไหมคะ
อันนั้นต้องไปฟัง
ช่วยช่วย
มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยน
สั้นๆได้ไหมคะ
สั้นๆก็คือว่าต่อไปเราจะใช้เงินเนี่ยดิจิทัลเนี่ยผ่านระบบบล็อกเชนทั้งหมดโดยโดยโดยเป็นผ่าน stable coin ทั้งของอย่างที่เคยเล่าแล้วนะทั้งของอเมริกาและของจีนนะ
ค่ะ
ครับ เพราะนั้นแหละมันก็จะกลายเป็น ทองของโลกใหม่ ซึ่งคนก็หลังจากหลังจากที่มีการใช้ stable coin แล้วก็ เรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับก็จะเกิดมาก็จะเห็นธนาคารที่อยู่ในระบบของ ที่เราเคยทำ DeFi กันนะฮะก็จะเป็นธนาคาร หรือการกู้ยืมการประกันภัยการ ชำระ payment ต่างๆเนี่ยมันจะผ่านระบบของดิจิทัลกับระบบบล็อกเชน นะครับซึ่งมันจะเป็น chain link ที่ต่อกันไปเป็น เครือข่ายแมงมุมทั้งโลกเลยนะฮะ สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นนะครับในปี สองพันสามสิบ ตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้อ่ะ ถามว่าความเชื่อของ Bitcoin เนี่ย นะครับหลังจากที่ เอ ไอ มาช่วยกับ robotic ผลิตสินค้าบริการซึ่งคือ จี ดี พี ของโลกมากมายมีเงินเหลือเยอะไหมฮะ คุณจะไปเก็บที่ไหนอ่ะ คุณก็ต้องมาเก็บในสิ่งที่ สะดวกมากขึ้น นะครับทองก็จะถูก tokenize มาแล้วก็มาเก็บนะฮะจะมีศูนย์รับฝากทองเลยคุณไม่ต้องขนทองไปขนทองมาแล้วไม่ต้องไปฝากอเมริกาแล้วก็จะมีคนรับฝาก Bitcoin เนี่ยก็คุณก็สามารถจะเก็บไว้เองทองคุณก็สามารถเก็บได้เองนะ เวลาคุณ tokenize ทองเอาทองไปฝากไว้เนี่ย พอ tokenize ไปแล้วเนี่ยคุณก็สามารถเอามาเก็บใน hard wallet คุณได้เหมือนกันนะ นะครับทองก็จะถูก tokenize เหมือนกันคุณก็สามารถจะเก็บไว้เองได้เหมือนกันคุณสามารถจะขนทองข้ามประเทศโดยคนไม่มีใครจับคุณเขาจะจับ hard wallet คุณเหมือนกันต่อไปเขาคงมีเครื่องสแกน hard wallet นะครับว่าคุณมี hard wallet แล้วมีสินทรัพย์อยู่ในนั้นหรือเปล่าเวลาคุณผ่านสนามบินหรือผ่านท่าเรือเหมือนกันแหละนะครับก็จะระบบควบคุม
ค่ะ
นะครับ อันนี้ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะเกิดแบบเนี้ย มันจะเกิดแบบเนี้ยเกิดขึ้น นะครับ อันนี้ก็ เป็นไปตามเทคโนโลยีคาดการณ์ตามเทคโนโลยีตามกฎหมาย ที่ตราแล้วทั้งอเมริกาและจีนและบิกนะครับ นะครับ โลกกำลังจะเปลี่ยนเป็นโลก เอ ไอ นะครับ มันคือโลกดิจิทัลนี่แหละแต่มัน บริหารโดย เอ ไอ นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ค่ะอาจารย์แล้วคือถ้าในยุคนั้นแล้วเนี่ยนะคะทุกอย่างเอ่อ tokenize ได้แล้วเนี่ยเอ่อทองคำยังมีมูลค่าสูงอยู่ได้ไหมคะอาจารย์คะในช่วงที่ Bitcoin เป็น Digital Gold เต็มรูปแบบแล้วค่ะ
เออ ทองก็จะไม่ลงเหมือนกันนะฮะ แต่อันนี้สิ่งที่สิ่งที่อาจารย์ไม่รู้ก็คือว่ามันมีทรัพย์สินอะไรที่จะเป็น store of value ได้ใน ตอนนั้นได้ไหมเหมือนวันนี้บ้านบ้านเรามีพระเครื่องเนี่ยเป็น store of value นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ไอ้ทองเนี่ยหนึ่งบาทเนี่ยมันเป็นพระหนึ่งองค์มันราคาห้าล้านสิบล้านเนี่ยมันเป็น store of value นะมันก็คือเรื่องเดียวกันปะ มันเรื่องเดียวกันไหม มีจำนวนจำกัดไหมฮะพระเนี่ยปั๊มมาอันนี้อันนี้มีจำนวนจำกัดอีกหน่อยก็คงจะมี number ด้วยมีกี่อันนะฮะ แต่มันใช้เวลาผ่านมาเป็นร้อยร้อยปีมันก็จะมี value ขึ้นมาจากไอ้ทองคำเนี่ยเห็นไหมฮะ แต่พอมาเป็นพระกลายเป็นมีมูลค่า แต่แต่ เบื้องหลังเนี่ย operation เราไม่รู้ว่ามันมีมูลค่าเพราะอะไรนะมันจะมีเบื้องหลังที่เราไม่รู้ถูกไหม แต่เราเห็นว่ามันมีการซื้อขายพระจาก ราคาหนึ่งล้านเป็นสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านหกล้านนะฮะ แต่ไอสิ่งที่มาทำพระสมมติว่าเป็นทองคำเลยมูลค่าสูงสุดเนี่ยก็ทองคำหนึ่งบาทเนี่ยแต่มันมีมูลค่าห้าล้านอย่างเงี้ยแต่เบื้องหลังเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรถูกป่ะ เราไม่เราเราก็ไม่อยากรู้นะฮะแต่มันเรื่องเดียวกันป่ะ มันเรื่องความเชื่อป่ะ อย่างพระเครื่องเนี่ยก็เป็นความเชื่อของคนที่อยู่ในกลุ่ม ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งใช่ไหมฮะ Bitcoin ก็เป็นความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ ใช่ไหมครับ หรือคนที่เป็น ไอ ที เขาก็จะเข้าใจได้ดีกว่าพวกเราที่เป็นพวกการเงินนะฮะ แต่พวกที่โบราณโบราณเลยก็จะเชื่อเรื่องทองคำจับต้องได้ก็คือเรื่องความเชื่อทั้งหมดถามว่าใช้ประโยชน์อะไร อ่ะทั้งหมดเนี่ยใช้ประโยชน์พระเครื่องใช้ประโยชน์อะไร เพราะพระเครื่องเนี่ย ประโยชน์ของของก็คือเอามาดูปุ๊บนึกถึงพุทธเจ้านะครับรู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกป่ะ ถ้ารู้นะฮะว่าเรากำลังหายใจเข้าหายใจออกอยู่แสดงว่าคุณมีสติ ถูกไหมครับอันนั้นก็มีค่ามากกว่าที่ห้าล้านสิบล้าน เวลาจะปืนไปยิงคนจับพระที่คอปุ๊บ ใจเย็นขึ้นรู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกอยู่นิ่งสงบลงก็อย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเห็นไหมมันก็นั่นคือประโยชน์สูงสุดของมันนะไม่งั้นเราก็ต้องไปอยู่ในคุกไงประโยชน์สูงสุดไหมล่ะใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
มีทองอยู่ปุ๊บไปต่างประเทศไม่มีตังค์เอาทองไปขายก็ยังมีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินกลับอะไรเงี้ยเห็นไหมฮะมีประโยชน์เลย Bitcoin ก็ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าตราบใดถ้าคนยังเชื่ออยู่เรื่องเดียวกันไหมล่ะแต่ Bitcoin เอาไปขุดดินขุดจอบเอาไปกินได้ไหม กินไม่ได้ทองคำก็เหมือนกันมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อถ้าเราเข้าใจแบบเนี้ย มีคนถามว่า Bitcoin ติดอยู่แสนทำไมเออคุณก็เคลียร์เพราะอาจารย์คาดว่ารอบนี้น่าจะขึ้นถึงแสนนะในในออเดอร์สุดท้าย แต่คุณขายไปแล้วเนี่ยมันขึ้นไปแสนสองนะก็อย่ามาด่าอาจารย์นะ เพราะเราพูดตามระบบเรานึกออกไหมฮะ นะครับ
ค่ะ มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ